เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเจาะลึกมิกเซอร์ของ Yamaha เป็น Power Mix ครับ รุ่น อี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นสูงที่สุดแล้วนะครับ มันจะมีฟังก์ชันเด่นๆอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของมันมีฟังก์ชันกันหอนด้วย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู อันนี้คือเริ่มจะหอนแล้วเนาะ ผมจะกดฟังก์ชันกันหอนนะ ไม่หอนแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นสายเทคนิคขึ้นมานิดนึง ก็คือ Graphic อี คิว Graphic อี คิว จะมีให้ในทุกๆ Output นะครับ Graphic อี คิว มันจะอยู่ในจอตรงนี้ครับ เราก็เลือกฟังก์ชัน Graphic อี คิว ขึ้นมาก่อนในแต่ละ out เนี่ยมันจะมีปุ่มที่เขียนว่า จี อี คิว Access อยู่นะครับ กดเข้าไปปึ๊กหน้าจอตรงนี้จะแสดง Graphic อี คิว ขึ้นมา เราสามารถเลือก band ของ อี คิว ที่เราต้องการจะทำการ boost หรือ cut ความถี่ โดยที่ในแต่ละ Graphic อี คิว เนี่ยเขาจะให้ใช้ได้แค่ เก้า ก้านเท่านั้นครับ จะเขียนข้างล่างนี้ว่า available band อันนี้แปดเพราะว่าผมใช้ไปหนึ่งแล้ว หรือถ้าเกิดใครใช้ลำโพง Yamaha อยู่แล้ว ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ครับ ในเมนูเนี่ยจะมี speaker processor อยู่กดเข้าไป แล้วก็มาเลือกที่คำว่าแฟลตตรงนี้ มันจะมีชื่อรุ่นของลำโพง Yamaha อยู่ครบทุกรุ่นเลยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณใช้ลำโพง Yamaha กับ Power Mix ตัวนี้เสียงเนี่ยดีแน่นอน เพราะว่าเขามี preset มาให้ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถส่งเอฟเฟกต์ไป aux ได้ด้วยนะครับ แล้วเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยก็โหดด้วยนะครับ เป็น เอส พี เอ็กซ์ Effect ก็คือเอฟเฟกต์ของ Yamaha ตัวโหดเลย แค่หมุนปุ่มนี้เราก็สามารถส่งเอฟเฟกต์ไป aux ได้แล้ว